อัปเดตราคาปุ๋ยล่าสุดในปี 2565 ราคาต่อกระสอบ ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยยูเรีย เรามาติดตามสถานการณ์นะครับ ราคาปุ๋ยล่าสุดในปี 2565 ราคาปุ๋ยเคมีนะครับ และปุ๋ยยูเรียที่บรรจุอยู่ที่ 50 กิโลกรัมต่อกระสอบนะครับ สำหรับราคาปุ๋ยยูเรียในช่วงนี้นะครับ ซึ่งมีการนำเข้าปุ๋ยยูเรียเป็นจำนวนมากซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาปุ๋ยยูเรียจะตกอยู่กระสอบละประมาณ 1,300 บาทจนถึง 1,400 บาท ซึ่งตั้งแต่ปลายปี 64 ที่ผ่านมานะครับ จนถึงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ ราคาปุ๋ยยูเรียจะตกกระสอบละประมาณ 1,700 บาทนะครับ ซึ่งราคาปุ๋ยยูเรียนะครับได้ปรับลดลงประมาณกระสอบละ 400-500 บาทเลยทีเดียวครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเทียบกับต้นปี 64 จนถึงกลางเดือนปี 64 นะครับในส่วนของปุ๋ยเคมีและปุ๋ยยูเรียนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณกระสอบละ 600 กว่าบาทเท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับในปี 2565 นะครับ ยังสูงมากกว่าเท่าตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตารางอัปเดตราคาปุ๋ยเคมีล่าสุดนะครับ หลายๆสูตรด้วยกันนะครับ ที่ผมได้นำสรุปมาแต่ละบริษัทนะครับ ว่าณขณะนี้นะครับ ราคาปุ๋ยเคมีแต่ละสูตรราคาเท่าไหร่กันบ้างแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับบริษัทเจียไตนะครับ ยี่ห้อตากระต่าย สูตรปุ๋ย 4600 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,330 บาทนะครับ และสูตรปุ๋ย 3000 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,280 บาท สูตร 15 15 15 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,550 บาท และสูตร 16 20 0 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,250 บาทนั่นเองครับ สำหรับบริษัทไฮโดรไทยจำกัดนะครับ ยี่ห้อปุ๋ยตาเรือใบไข่มุก สูตรปุ๋ย 4600 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,300 บาท และสูตรปุ๋ย 0060 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,850 บาท สูตรปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,500 บาท และสูตรปุ๋ย 16 16 16 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,650 บาทนั่นเอง สำหรับบริษัทเทอร่าโกนะครับ ยี่ห้อปุ๋ยตรามงกุฎ สูตรปุ๋ย 4600 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,280 บาท และสูตรปุ๋ย 0060 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,880 บาท สำหรับสูตรปุ๋ย 15 15 15 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,520 บาทนั่นเองครับ บริษัทที่ 4 นะครับ บริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด ยี่ห้อปุ๋ยตารุ่งอรุณ สูตรปุ๋ย 4600 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,300 บาท และสูตรปุ๋ย 15 15 15 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,500 บาท สูตรปุ๋ย 0060 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,850 บาทนั่นเองครับ สำหรับบริษัทที่ 5 นะครับ บริษัทไทยเซนทัมเคมีจำกัด ยี่ห้อปุ๋ยตาหัววัวคันไถนะครับ สูตรปุ๋ย 15 15 15 ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,560 บาท สูตรปุ๋ย 1688 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,130 บาท และสูตรปุ๋ย 16 20 0 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,250 บาท บริษัทที่ 6 นะครับ บริษัท ICP ยี่ห้อปุ๋ยตาม้าบิน สูตรปุ๋ย 4600 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,280 บาท และสูตรปุ๋ย 3000 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,290 บาท สูตรปุ๋ย 16 16 8 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,460 บาท สำหรับบริษัทที่ 7 นะครับ บริษัทยาร่าประเทศไทย ยี่ห้อปุ๋ยตายาร่า สูตรปุ๋ย 4600 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,300 บาท และสูตรปุ๋ย 3000 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,280 บาท สูตรปุ๋ย 1688 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,150 บาท และสูตรปุ๋ย 15 15 15 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,520 บาท บริษัทที่ 8 นะครับ บริษัท ICP ยี่ห้อปุ๋ยตราท็อปวัน สูตรปุ๋ย 4600 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,280 บาท และสูตรปุ๋ย 15 15 15 ราคาต่อกระสอบนะครับจะอยู่ที่ 1,500 บาท และสูตรปุ๋ย 0060 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,880 บาทนั่นเองครับ ปรับบริษัทที่ 9 นะครับ บริษัท Work for จำกัด ยี่ห้อปุ๋ยตารถเกษตร สูตรปุ๋ย 4600 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,280 บาท สูตรปุ๋ย 15 15 15 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,520 บาท และสูตรปุ๋ย 3000 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,230 บาท บริษัทที่ 10 นะครับ บริษัทเทอร่าโกโฟร์ติไลเซอร์ ยี่ห้อปุ๋ยตาปุ๋ยทิพย์ สูตรปุ๋ย 4600 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,300 บาท และสูตรปุ๋ย 15 15 15 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,530 บาท สูตรปุ๋ย 16 16 16 นะครับ ราคาต่อกระสอบจะอยู่ที่ 1,650 บาท สำหรับปุ๋ยระเบิดรากตาช้างนะครับ ตอนนี้กระสอบละ 250 บาท และระเบิดรากตาหมีนะครับ กระสอบละ 200 บาทนะครับ โปรโมชั่นลด 50 บาทนั่นเองครับ สำหรับราคาปุ๋ยยูเรียและปุ๋ยเคมีแต่ละสูตรนะครับ ราคาแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ด้วยระยะทางนะครับและค่าขนส่งในแต่ละพื้นที่ ซึ่งอาจจะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับราคาปุ๋ยยูเรียและปุ๋ยเคมีนี้นะครับ ต้องขอบคุณข้อมูลจากทางพี่น้องเกษตรกรทุกท่านด้วยนะครับ ที่ได้แจ้งข้อมูลมายังชุมชนคนเล่าข่าวนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ